กราบถวายความนอบน้อมแด่ครูบาอาจารย์ และญาติโยมผู้ที่เข้ามาฟังในช่องมหาไกรศรี แชนแนล ผู้ใดบ่ทันได้ติดตามก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่
บัดนี้ อวสานสุดเสียง เสียงมาทีสิคงเต้าเสลาชาวพี่น้อง ดอกขึ้นบ้านสินธนานนะ เพิ่นว่าจั่งซี้ได้แม่ใหญ่ ผู้ใดมาฟังธรรมเหงานอน เพิ่นว่าตายไปแล้วสิเกิดเป็นนกเขา ผู้ใดมาฟังธรรมมื้อนี้เหงานอน เพิ่นว่าตายไปแล้วสิเกิดเป็นนกเขา ผู้ใดน้อนั่งอิงเสา เพิ่นว่าสิได้ตายไปเกิดเป็นขี้เกียจและกับแก้อยู่ข้างฝา ผู้ใดมาฟังธรรมมื้อนี้เคี้ยวหมาก เพิ่นว่าตายไปแล้วสิเกิดเป็นโลงสีน้อย โอสาระโว ดูราสัปปุริสาทั้งหลาย นรชนหญิงชายผู้ใด ถ้ามานั่งฟังธรรมแล้วเคี้ยวหมาก เพิ่นว่าตายไปแล้วสิเกิดเป็นพ่อโลงสีน้อย เพิ่นก็ถามอาตมาว่า ถ้าแม่นว่าคุณเจ้านั่งอยู่เทิงธรรมาสน์เหงานอนตายไปแล้วสิเกิดเป็นหยัง เพราะว่าพระคุณเจ้าเหงานอนก็ดี พระคุณเจ้ากินน้ำก็ดี พระคุณเจ้านั่งอิงธรรมาสน์ก็ดี ตายไปแล้วสิเกิดเป็นหยัง อาตมาก็สิตอบในผูกในกัณฑ์นี้ว่า พระคุณเจ้า ถ้าแม่นกินน้ำอยู่เทิงธรรมาสน์ นั่งเหงานอนอยู่เทิงธรรมาสน์ อิงธรรมาสน์ก็ดี ตายไปแล้วบ่เกิดเป็นหยัง เมื่อนี้อาตมาก็สิลาหอธรรมาสน์แก้วบ่อนข้อยนั่งเทศนา ลาดังดวงมาลาธูปเทียนแม่นดวงไต้ ลาดังพวงมาลัยห้อย หอคอยหลังธรรมาสน์ ลาดังสาดเสื่อบอกกันอ่อนองค์กุศลแนว ลาดังน้ำเต้าแก้วกำลังก่อคุณยาคุณครูบาธามเณรหมู่กะโยมดอกตั้งนี้ ให้เจ้าสุขีมานนำกันเด้อแม่เด้อ จั่งว่าสาธุเด้อ ผู้ใดทาน 20 บาท ผู้ใดทาน 20 บาท ขอให้คืนมาเป็น 50 บาทเด้อแม่เด้อ ผู้ใดทาน 50 บาท ให้คืนมาคันเป็น 100 ผู้ใดทาน 100 ให้คืนมาดอกเป็นพันนะ ผู้ใดทานพัน ให้คืนมาดอกเป็นหมื่น ตื่นมื้อเช้าเงินไหลเข้าแม่นสู่คนนะ จั่งว่าสาธุเด้อ ผู้ใดทานมื้อนี้ ให้จีให้เซาเจ็บขาและปวดแข้งเด้อแม่เด้อ สาธุเอาเด้อแม่ คันบ่สาธุก็เจ็บอยู่หั่นล่ะแม่เอ้ย สาธุดอกนี้ขอให้บุญก่อเกื้อ ความเกิดกายเสีย มีเตชะ มีฤทธิ์ ปราบหมู่มารกันเวรฮ้ายอันตรายไว้อ่อนนะ ให้หนีไกลได้เว้นนาง บุญที่โยมได้ก่อสร้าง จงเป็นแก้วใสแววดอกคือแว่นนะ ปราบความแร้นแค้นจนให้ได้มั่งมีนะ บุญที่โยมทำเทื่อนั้นเทื่อนี้ จงเป็นดังบัลลังก์ทองในใสองค์องสดใส ก็อยู่สถานวิมานบุญนะ เตชะบุญที่โยมทำแล้ว จงก่อกอดเกี่ยวมา จงเป็นกอกอดเกี่ยว เป็นฝนชลธาหาใหญ่ ได้ไปฟังธรรมนำองค์พระพุทธเจ้า องค์เอาน้อมพุทโธนะ จั่งว่าสาธุเด้อ คันแม่นตกไปเหนือ คันแม่นตกไปใต้ คอยบุญนำเฟือ คันแม่นตกไปเหนือ คอยบุญนำข้ามมา นำสู่น้องนำส่ง ให้คุณโยมทุกทุกท่าน ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ให้ห่างเว้นเจริญขึ้น แม่นดังหวังนั้นละดา สารทานโยม สาธุ อนุโมทนาสุผู้สุคนเด้อ สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน สมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ